สวัสดีครับผมจะเจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องเพทาย Channel มาครับวันนี้เรามาลุยกันกับเจ้าเพ็งเจริญการช่างนะครับ สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผม โอ้ งามอีหลีครับรุ่นนี้ ยอดยอด เสียงโบหวานๆเลยครับ ดันเขาห่างๆนี่บ่ชิวๆเลยอ่ะ ล่มแน่บ่ล่มแน่ โอ้ด่วนขนาดครับผม นี่ครับเขาว่าหนาปานใดเนาะ เขาบางๆแต่ว่าพันล่ม เกี่ยวยากเลยครับแบบนี้ผมว่าเนาะ เอาหันหน้ากันมาอีกแล้วครับ เอากลับลำมาแล้วครับผม ดันกันต่อ ปากสุดท้าย หมดหรือเปล่า อ้าวยังไม่หมดยังไม่หมด อ้าวเสร็จแล้วครับล็อกนี้ น่าจะไปเก็บข้าวตรงข้างคะนานะครับผม โอ้ดวนดีขนาดครับเพ่งจะเลื่อนกันเนาะ ผมว่ารถเกี่ยวมันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกเนาะสเปคเอียงกันคล้ายๆกันบัด ผมว่ารถเกี่ยวนี่สำคัญอยู่ที่ปากนะครับ ถ้าปากดีข้อดีก็มีใช้ไปก็ครึ่งเนาะ เวลาเจอเขาล่มนี่เขาล่มมันจะมันกะเกี่ยวง่ายนะครับผม ไปครับไปไป ดันดันดัน เครื่องก็เป็นเครื่อง เจ ไฟ นะครับผมสองร้อยเจ็ดสิบพลังม้า อุ้มสองตันหาครับตู้หกฟุตสี่ ตัวเดินนี่น่าจะเป็นสิบสามหรือเปล่านะครับ ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ได้ถามเจ้าของรถเลย ทายอย่างเดียว ไปแล้ว ตอนนี้รถกับผมอยู่ไกลกันนะเนี่ย เออ เขาห้างครับเขาว่างามบันไดเนาะ แต่เขางามๆสิดันกันมั่นก็นี่อยู่ครับ ข้าวน่าจะตายแรงครับผมไม่ค่อยออก เอาครับผมเดี๋ยวถ้าเจอแปลงดีๆเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้มึงใหม่เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับพระไทยให้มึงเพ่งเจริญนะครับ ดันเขาห่างๆลุ่มๆนะครับผม ดินแห้งๆแก่นๆเนาะโอ้ บ่คักมาได้เนาะ เอาเดี๋ยวกันนะเดี๋ยวมาถ่ายแก้มือให้ใหม่ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สวัสดีครับ